สวัสดีครับ FC พลังบวกทั้งหลายนะครับ ทั้งฝั่งไทยนะครับ และฝั่ง สปป.ลาวนะครับ แล้วก็ทั่วประเทศนะครับ ก็ห่างหายไปหลายวันนะครับ ไม่ได้มาพูดมาคุยนะครับ แต่ก็ยังติดตามข่าวนะครับ อยู่ตลอดนะครับ วันนี้ก็แสดงความยินดีกับพี่น้อง FC พลังบวกนะครับ แล้วก็น้องคำหล้านะครับ ตอนนี้ก็เพลงก็ใกล้จะออกนะครับ ก็ตอนนี้เห็นมีทีเซอร์ออกมาแล้วนะครับ ก็เข้าไปกดไลค์ให้ น่าจะเป็น 100 ครั้งแล้วนะครับ ก็เราก็สนับสนุนสิ่งดีๆนะครับ ที่พวกเราได้ช่วยกันทำนะครับ มันก็เป็นเรื่องความภาคภูมิใจสำหรับพวกเราทุกคนนะครับ ที่เราได้ร่วมกันนะครับ แล้วก็มุ่งมั่นที่อยากให้มีซิงเกิลออกมานะครับ ก็อยากให้พวกเราที่รักนะครับในความยุติธรรมนะครับ รักในตัวน้องนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กดทุกวันนะครับ เพราะเราก็ยังถือว่าเราเป็นกลุ่มที่ยังไม่ใหญ่นะครับ ก็ถ้าหวังว่าเราจะมียอดไลค์ยอดวิวออกมาแบบเปรี้ยงป้างเหมือนคนอื่น เราก็อาจจะไม่ถึงเขานะครับ แต่เราก็ยังต้องภาคภูมิใจในสิ่งที่เราทำนะครับ แต่ถ้าพวกเราช่วยกันกดไลค์กดแชร์ทุกวันนะครับ มันก็คงจะทำให้เราสามารถทะลุเป้าหมายได้นะครับ เราก็ต้องช่วยกันนะ อย่างผมนี่ก็ดูทุกวัน กดทุก 10 นาทีนะครับ ก็เพื่อให้เราได้ยอดไลค์มากๆนะครับ เราก็คง ถ้าเราพูดอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เราก็ต้องปฏิบัติด้วยนะครับ มันถึงจะได้ผลนะครับ ส่วนกลุ่มที่ยังมองลบอยู่นะครับ ยังเข้ามาดราม่าอะไรอยู่นะครับ ผมอยากให้พวกเราเอาตัวอย่างท่านเรวัตนะครับ ท่านพลตำรวจโทเรวัตนะครับ ถ้าใครตามข่าวนะครับ ท่านเป็นคนจริงนะ โดยเฉพาะพวกยูทูบเบอร์ที่ไม่มีมารยาทนะครับ ยูทูบเบอร์ที่ชอบมูลลี่ ชอบดราม่า ชอบด่าคนอื่นนะครับ หลังจากที่ข่าว นช.พลนะครับ ซึ่งศาลตัดสินไปแล้ว ศาลขั้นต้นนะ ตัดสิน 20 ปีนะครับ ท่านก็ออกมาพูดค่อนข้างได้ใจนะ ท่านมองว่าสังคมเราเนี่ยทุกวันนี้มันเพี้ยนนะครับ ไม่แยกแยะชั่วดีนะครับ แล้วก็ไปตัดสินคนอื่นนะครับ โดยที่โดยเฉพาะแม่น้องชมพู่นะ ก็ถูกสังคมประณามทั้งเขาเป็นคนสูญเสีย เป็นคนเสียหายนะครับ ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ก็ยังไปด่าแม่น้องชมพู่นะครับ แทนที่จะเห็นอกเห็นใจนะครับ แต่กลับไปเชียร์ผู้ต้องสงสัยนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทองมีทุจริต เรามีธุรกิจนะครับ ไม่ใช่มีทุจริต มีธุรกิจร่ำรวยเงินทองนะครับ มันก็เหมือนสังคมเรามันเพี้ยนอ่ะ มันวิปริตนะครับ เรื่องเล็กๆก็ให้ทำเป็นเรื่องใหญ่ สร้างกระแส มียูทูบเบอร์ออกมาเชียร์นะครับ ไม่รู้สึกว่าสังคมจะคิดยังไง มองแต่เรื่องผลประโยชน์ มองแต่เรื่องธุรกิจ มองแต่เรื่องที่จะได้อย่างเดียวนะครับ รู้สึกว่าสังคมมันเริ่มเปราะบาง มันเริ่มอ่อนแอนะครับ คนมองเห็นผิดเป็นชอบนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดความวุ่นวายในสังคมนะครับ สังคมผิดเพี้ยนวิปริตนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ กรณีน้องคำหล้าเราเนี่ย แค่น้องเขามาร้องเพลงเนี่ย มาออดิชั่น ก็มันเป็นเรื่องปกตินะครับ คนอยากมีอนาคตออดิชั่น แต่ทำไมมีคนออกมาใส่ร้ายป้ายสี มากล่าวหา มาโจมตีเพื่อทำลายชื่อเสียง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันก็คือความวิปริตของสังคม ความอิจฉาริษยานะครับ โดยที่ผู้ถูกกล่าวหายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับ เราก็เห็นแล้วนะครับว่าอะไรคือเรื่องความผิดความถูก สังคมควรแยกแยะนะครับ ไม่ใช่ใช้อารมณ์ส่วนตัวไปตัดสินคนอื่นนะครับ อย่างกรณีท่านเรวัตท่านก็จัดไปแล้วนะครับ ที่ออกมาว่าท่านมาไลฟ์สดนะครับ ท่านก็ไม่มีการให้อภัย แล้วท่านก็ไม่รับคำขอโทษด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นกรณีตัวอย่างนะ คนที่มาไลฟ์สดว่าท่านเข้าข่ายผิดกฎหมายนะครับ เรื่องการออกสื่อโดยใช้เรื่องผ่านสื่อโดยใช้กรณีผ่านสื่อนะครับ โดยใช้โจมตีให้ร้ายคนอื่นนะครับ โดยผ่านสื่อนะครับ อันนี้ก็เป็นความผิดที่ค่อนข้างรุนแรงนะ มันจะมากกว่าความผิดเรื่องหมิ่นประมาทนะครับ โดยทั่วไปนะครับ ที่ผมเคยพูดไปแล้ว แต่กรณีนี้คือเขาเรียกว่าหมิ่นประมาทคนอื่นโดยผ่านสื่อนะครับ เอาไปลงนะครับ ทำให้บุคคลอื่นเสียหายนะครับ อันนี้ก็ไปว่ากันที่ศาลนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าคนที่เอาจริงๆจังๆนะครับ ท่านไม่ยอมนะครับ แล้วขั้นไปแจ้งความที่เมืองกาญจน์ด้วยนะครับ เขาเรียกว่าใช้ว่าทราบที่ไหนแจ้งที่นั่นนะครับ ไอ้คนที่ถูกท่านฟ้องก็ต้องไปเมืองกาญจน์นะครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ ก็ต้องขับรถขับลาเสียเวลาไปนะครับ ก็เหมือนกันนะ พวกเราที่ผ่านมาเนี่ย คนที่กล่าวหาคำหล้านะครับ ออกสื่อเหมือนกัน ออกไลฟ์สดด้วย มีคนเข้าไปดูเยอะด้วย ด่าโคตรพ่อโคตรแม่ ด่าเสียหายนะครับ ถ้าจะเอา ถ้าน้องคำหล้าจะเอาผิดจริงๆ ก็โดนหนักนะครับ แต่บังเอิญน้องก็มาให้อภัย ให้ยกโทษให้นะ พอมีทนายก็น้องก็มาขอโทษนะครับ ยกโทษให้ แล้วทนายท่านก็มาเตือนนะครับว่า ก็อย่าให้มีอีกนะครับ ถ้ามีอีกก็คงเราก็จัดไปนะ จัดไปเลยนะครับ เพราะคนแบบนี้ไม่ควรเก็บไว้นะครับ มันไม่มีประโยชน์ต่อสังคม ใครจะผิดจะถูกไม่ใช่ออกมาไลฟ์สดด่าเขานะครับ แล้วเขาก็ไม่ได้ไปกล่าวถึงเขาคนเหล่านั้นให้เสียหายเนี่ย มันไม่ควรกระทำ เราคนนอกเราก็ฟังไม่ได้ เราก็ทนไม่ได้นะครับ ดังนั้นคือตอนซิงเกิลน้องเขาออกนะ เข้าใจว่ายังมีกลุ่มพลังลบเข้าไปคอมเมนต์นะครับ เข้าไปดราม่าอยู่นะครับ เพราะว่าเราก็เอาข้อความเหล่านี้ข้อมูลเหล่านี้ส่งให้ทนายนะครับ ที่เขาเป็นทนายที่จะมาดูแลเรื่องราวต่างๆน้องคำหล้านะครับ เขาจะได้ดำเนินคดีไปนะครับ ไม่ควรปล่อยไว้นะครับ เพราะว่าเราให้โอกาสเขาไปแล้ว เราตักเตือนเขาไปแล้วนะครับ เราก็ยกโทษให้แล้ว ไม่รู้ได้ด่าหรือเปล่า ยกโทษทั้งที่ตัวเองไม่ได้ไปด่านะครับ ก็ถือว่าคนดีก็ให้อภัยนะครับ แต่คนจัญไรมันก็คงไม่หยุดนะครับ มันก็พูดไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งไม่มีใครดำเนินคดี ก็ยิ่งจะได้ใจก็พูดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยต่อให้เขากล่าวหาที่ใช้นามแฝงนะ จะเป็นคำไม่ใช่คำหล่าตรงๆ จะเป็นคำไหลหรือคำอะไรก็แล้วแต่ โดยเจตนาเนี่ยนะครับ โดยข้อมูลดั้งเดิมเนี่ยคนเหล่านี้ เขาก็ยังมีพฤติกรรม เขาเคยกระทำมาแล้ว ก็เราก็ไปเอาข้อมูลเก่านะครับ ที่เขาเคยไลฟ์สดว่าน้องนะครับ พยายามที่จะหลีกเลี่ยงนะครับ ด่าคนแบบหลีกเลี่ยงคำอ่ะ พูดไม่พูดตรงๆนะครับ แต่โดยพฤติกรรมโดยเจตนานะครับศาลก็จะถ้าจะฟ้องศาลก็จะดูโดยเจตนา โดยพฤติกรรมดั้งเดิมนะครับ ว่าคนกลุ่มนี้มีพฤติกรรมยังไงกับผู้เสียหายนะครับ ถ้าฟ้องมันก็มีน้ำหนักที่จะเอาผิดได้นะครับ เราก็เก็บข้อมูลนะครับ ส่งไปนะครับ มันก็คงไม่ยากเท่าคดีชมพู่หรอกนะครับ อันนี้ก็ง่ายกว่านะครับ มันชัดเจนทางสื่อทางอะไรนะครับ ก็พอดีเพลงน้องก็ออกมาช่วงเขาตัดสินคดีพอดีนะครับ ก็เป็นเรื่องที่สังคมไทยก็ติดตามคดีนช.พลนะ ผมไม่เรียกลุงพลแบบอายุน้อยกว่าผมนะครับ เรียกว่านชย่อมาจากนักโทษชายคนนะครับ เพราะศาลตัดสินไปแล้ว ต่อให้เป็นศาลชั้นต้นก็ถือว่าเป็นนักโทษแล้ว ก็ดีประกันตัวออกมาสู้คดีนะครับ ก็จะเป็นหมู่หรือจ่านะครับ ก็คอยตามนะครับ แต่ก็ไม่อยากจะไปชี้อะไรนะครับ ก็ให้สังคมว่ากันไปนะครับ แต่เราก็รู้นะว่าผิดหรือถูก เพราะว่าหลายเรื่องมันมีมูล มันมีข้อสงสัยนะครับ มันมีพฤติกรรมที่ส่อเจตนาอยู่นะครับ ดังนั้นเราก็ไม่ไปละเมิดคำตัดสินของศาลเนาะนะครับ แล้วเราก็ไม่ไปก้าวล่วงอะไรเขานะครับ ก็ให้เขาสู้กันไปนะครับ คนดีก็ผีคุ้มอะนะครับ คนไม่ดีสุดท้ายก็ถูกลงโทษนะครับ ต่อให้ภาพพจน์พยายามสร้างภาพลักษณ์ตัวเองเป็นคนดีนะครับ แต่พฤติกรรมข้างในมันไม่ใช่นะครับ พระไม่ได้ช่วยคนชั่วหรอกนะครับ ยิ่งอาศัยเทพอาศัยเจ้ามากขึ้นนะครับ เทพก็คงไม่ใจดีนะครับ ไปปกป้องนะครับ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คงไม่ปกป้องหรอกนะครับ ก็คิดว่าซิงเกิลของน้องคำหล้านะครับ พวกเราก็ช่วยกันนะครับ ผมก็เข้าไปดูนะครับ วันไหน MV เต็มนะครับ ก็จะเข้าไปช่วยกดไลค์ทุกวันนะครับ เราอยากได้ล้านวิว เราก็ต้องกดทุกวัน กดแบบต่อเนื่องนะครับ ไม่ใช่พูดเฉยๆนะครับ พูดด้วยก็ต้องกระทำด้วยนะครับ มันถึงจะได้ล้านวิวนะครับ ก็ต้องประมาณการใช้คณิตศาสตร์นะ เรามี FC เท่าไหร่ มี 1,000 คน หรือมี 10,000 คน 10,000 คน กดวิวคนละ 20 วิว วันหนึ่งอะ คูณไปสิ 10,000 คนอะ ได้เท่าไหร่อะนะครับ 10,000 คน ก็เกือบ 200,000 20 นะ ก็อย่างต่ำนะ ก็วันละ 200,000 อะนะครับ 5 วันก็ได้ล้านหนึ่งแล้ว หรือถ้าเรามากกว่านั้น เราก็กดนะครับ 5 วันล้านวิวอะ ล้านวิวก็คือถ้าเรามีกลุ่ม FC อยู่สัก 10,000 คนนะ ถ้าเรามากกว่านั้น ถ้าเรา 20,000 ก็ 2 วันก็ได้แล้ว โดยเฉลี่ยสัก 20 อย่างน้อย 20 นะครับ วันหนึ่งมี 24 ชั่วโมง แต่ถ้าเรากดชั่วโมงละ 5 รอบนะครับ ต่อคนนะ ก็คูณไปสิ คนหนึ่งก็ตก 100 ครั้งนะครับ ล้านมันก็ทะลุ แต่ถ้าเราไม่ทำ มีแต่พูด มันก็ไม่ทะลุหรอกครับ เพราะว่าทุกอย่างมันเริ่มจากการปฏิบัตินะ ไม่ใช่เริ่มจากการพูด พูดไม่ทำ มันก็ไม่สำเร็จนะ ก็ฝากพวกเรานะครับ ก็ช่วยกัน ผมก็เป็นอีกแรงหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยกดนะครับ เราก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอกครับ เรามีความภาคภูมิใจตรงนั้น เงินเราก็ไม่ได้หรอก แต่เราก็ภาคภูมิใจ เราอยากให้คนดีๆ เขามีอาชีพที่สุจริต เห็นน้องช่วยคนอื่น เราก็อยากจะช่วยนะครับ เข้าใจว่าวันนี้กลุ่ม FC นะครับ พวกกลุ่มเจ๊กหนึ่ง ทีน็อต หรือใครต่างๆ นะครับ เข้าใจว่าข้ามไปที่ฝั่งลาวนะครับ น่าจะไปร่วมกิจกรรม แล้วก็ไปบริจาคสิ่งของให้กับผู้ยากไร้นะครับ กรณีเสื้อผ้านะครับ เพื่อป้องกันหนาวนะครับ อันนี้เราก็สนับสนุนกิจกรรมนี้นะครับ เป็นกิจกรรมบุญนะครับ ขออนุโมทนานะครับ มีสิ่งดีๆ นะครับ ขอให้ผู้กระทำมีแต่ความเจริญนะครับ รุ่งเรืองนะครับ ทำมาค้าขึ้น ธุรกิจรุ่งเรือง เพลงดังๆ ปังๆ เนาะ ผู้ร่วมบริจาคก็เหมือนกันนะครับ ก็ให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ถึงไม่บริจาคนะครับ ผู้ร่วมเชียร์ ผู้ร่วมให้กำลังใจก็ให้ได้เหมือนกันนะ ให้มีสุขภาพแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ทุกคนนะครับ พรุ่งนี้คริสต์มาสนะครับ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วย ไม่จนนะครับ มีโชคมีลาภตลอดไปนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ